Good afternoon ค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ คลิปนี้ประจำวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน 2564 ค่ะ What day is today? Today is Monday, 21st of June 2021 ค่ะ How are you today? วันนี้สบายดีกันหรือเปล่าคะส่วนคุณครูนะคะ I'm great, thank you นะคะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะ เราจะเรียนหนังสือหน้า 16 ค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือภาษาอังกฤษขึ้นมาเปิดหนังสือหน้า 16 เลยค่ะ เปิดหรือยังเอ่ย เปิดพร้อมกันเลย อ่านักเรียนคะมันจะเป็นบทเรียนนะคะ บท reading ให้นักเรียนอ่านนะคะ Can you read? ฟังและอ่านตามมาเดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ บรรทัดแรกค่ะ นักเรียนดูตามเลยนะคะ อ่านตามค่ะนักเรียน I am Snow the cat. I am Snow the cat. บรรทัดแรกค่ะ เขาบอกว่า I am Snow S N O W Snow คำนี้ถ้านักเรียนเห็นคำนี้เดี่ยวๆจะแปลว่าหิมะค่ะนักเรียน แต่อันนี้เป็นชื่อนะคะ ฉันชื่อ Snow ค่ะ The cat ฉันเป็นอะไรคะ cat C A T cat แมวถูกต้องค่ะนักเรียนเอามาดูบรรทัดที่สองค่ะ อ่านตามค่ะ My best friend, my best friend is Gogo, is Gogo the dog, the dog. บรรทัดที่สองค่ะ My best friend is Gogo the dog. My best friend B E S T F R I E N D best friend อันนี้จะแปลว่าเพื่อนที่ดีที่สุด หรือเพื่อนที่สนิทที่สุดของฉันนะคะ ก็คือโกโก้ค่ะ เป็นชื่อคนค่ะ G O G O Gogo ไม่ได้แปลว่าไปไปนะคะG O เนี่ยแปลว่าไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นชื่อของ the dog. The dog คือตัวอะไรคะ สุนัขค่ะถูกต้องหมากับแมวเป็นเพื่อนกันแมวชื่อว่า Snow หมาชื่อว่าโกโก้ค่ะ ต่อไปมาดูบรรทัดที่ 3 ค่ะ We live in the same house. We live in the same house. พวกเรา live อยู่อาศัย same same แปลว่าด้วยหรือเหมือนกันคะ house แปลว่าบ้าน พวกเราอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อ่านตาม I am fat. I am fat. ขีดเส้นใต้คำว่า fat ไว้เลยค่ะนักเรียน F A T fat แปลว่าอ้วนค่ะ ฉันอ้วน ฉันในที่นี้ก็หมายถึง Snow เนี่ยนะคะ Snow บอกว่าฉันเนี่ยอ้วนนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านตาม Gogo is slim. Gogo is slim. ส่วน Gogo ทำไมคะ slim ผอมค่ะ S L I M slim แปลว่าผอมค่ะ ต่อไปค่ะ We are best friend. We are best friend. พวกเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกัน เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดต่อกันนะคะ และบรรทัดสุดท้ายค่ะ We are very very happy. We are very very happy. พวกเรามีความสุขแบบทำไมคะ very very เลย มาก ๆ เลยนะคะ happy ก็แปลว่ามีความสุขนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ นักเรียน เพราะว่าเดี๋ยวการบ้านของนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอค่ะ อ่านบทความนี้นะคะ ถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูดูนะคะ อันเนี้ยมันจะค่อนข้างง่าย มันไม่มีอะไรที่ยากซับซ้อนนะ มันอ่านตามได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็หวังว่านักเรียนจะอ่านได้ทุกคนนะคะ นักเรียนค่อยๆ อ่านตามคุณครู แล้วก็อัดคลิปวิดีโอนะคะ อ่านบทความนี้ถ่ายส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ Again ค่ะ I am Snow the cat. My best friend is Gogo the dog. We live in the same house. I am fat. Gogo is slim. We are best friends. We are very very happy.
นักเรียนอ่านได้หรือเปล่าคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะอ่านได้กันทุกคนเลยนะคะ และอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอถ่ายส่งมาอวดกันด้วยนะคะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดด้านล่างค่ะนักเรียน How well did you read? อ่านแล้วตอบคำถามค่ะ Read and match อ่านแล้วจับคู่ภาพกับคำศัพท์ค่ะ ด้านบนนะคะ จะเป็นโกโก้ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็น Snow นั่นเอง ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะอ่านตัวอย่างเขาโยงมาว่า Snow เนี่ย เอ้ยว่าโกโก้เนี่ยเป็น the dog ค่ะ ส่วน Snow ก็จะเป็นอะไรคะ และทั้งคู่เนี่ยก็อยู่อะไรคะ โยงนะคะ ให้ตรงกับข้อความด้านบนนะคะ วันนี้ทำแค่หน้าเดียวพอค่ะ หน้า 16 นะคะ และอย่าลืมอัดคลิปวิดีโออ่านข้อความในหน้า 16 นะคะ ถ่ายส่งมาอวดกันนะคะ หวังว่าคงจะส่งก่อนวันพุธนะคะ ขอบคุณค่ะ Goodbye ขอให้มีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ